โอ้นี่ผลงานเซียนเหียฟังบ่ครับเด็กโลประมาณเด็กโล
ไม่เรือ
พอสิบบ่ นี่นี่ อัน พี่น้อง อ่า พี่น้องประเทศนอก <laughs> พม่าครับ <laughs> ถามว่ารู้เรียง <laughs> ถามว่ารู้เรียงครับบอกกันว่ารู้เรียงคนละภาษาครับเมื่อกี้ พี่น้องต่างประเทศ ทางพม่า ได้กี่โลแล้วครับ
โอ้ยเรื่องกิโลนี้ไม่ต้องพูดถึงหรอก
เอ้าทำไมอ่ะ
บอกคุ้ม
มาคุ้ม
ไง
เอ้าเพิ่นก็ได้หลายโตอยู่ ได้เป็นสิบกิโลอยู่ดิ
ปลา
อันนี้
ปลาแท่ง
อันนี้ก็พี่น้อง อยู่อยู่ประเทศไหนก่อน
มาเลยอยู่
เชื่อว่าถ้าว่า
<laughs>
ถ้าว่าไปนี่เชื่อว่า
เสื้อเสื้อ
เอออยู่พม่านี่แหละค่อย
โอ้พม่าอ๋อ
ไม่ได้อยู่ไกลดอกแต่ว่าอยู่เมืองไทยมากกว่าอยู่บ้านเจ้าของนะ
<laughs> มักเมืองไทยหลายก่อนบ่ครับอื
อยู่บ้านสวัสดีนี่มาสิยี่สิบสาม
ม เว้าอีสานนี่คล่องเลย
ยี่สิบ
มือมือนั่นไปท่ายอยู่ สารคามอยู่บ้านเอียงเนาะนี่มือนั่นไปกับลูกชาย
มีหลายเจ้า
<laughs>
สารคามว่ามีหลายเจ้า
ครับไปไปดู ได้แผลหนึ่งนี่ครับเนี่ย
ไม่ลงแพหรอก
บ่แม่นแผลแผลแผล
เฮ้ยได้หลายแพเยอะ
ได้หลายแผลเลยโอ้สวาย
นี่แพหนึ่งนี่แพหนึ่ง
สวายเล่นงานครับ
นี่นี่นี่
ธรรมดาเลยครับ
ตลก
สบาย
สวายเล่นงาน โอ้ตะเพียนตัวใหญ่แต่ปัจจุบัน
เออ
เอ้าได้หลายตัวไอ้ต้นน่ะนะ
สาม
ฮะ
สอง
ไปบ้านเสร็จปัจจุบันก็ <laughs> โอ้ได้สองตัว ตะเพียน
ทางนี้มีแต่ปลาน้อย ทางนี้ปลาใหญ่
เออ เปิดได้ไหม
พุ่นน่ะขึ้นมาอีกแล้วพุ่นน่ะ <laughs> โอ้ อันนี้ก็ มามามาด้วยกันเนี่ยมาด้วยกันพม่าด้วยกัน มาจากพม่าด้วยกัน นี่นี่มาจากพม่าเหมือนกันพูดไทยได้ไหมครับพูดไทยได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้มาทำงานที่ไทยนานแล้วยังไม่ได้
หนึ่งปี
เออหนึ่งปีหนึ่งปีโอ้ ได้กี่โลแล้วนี่
อืม ไม่รู้
ไม่รู้ โอ้สวายสามสี่ตัว ครับเกี่ยวหมากครับเกี่ยวหมากเกี่ยวหมาก นี่เราพี่น้อง เห็นประจำครับ ครับการหาอยู่หากินนี่บ่ว่าคนไทยครับทางพม่า อ่าเพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยครับเพิ่นก็ มาหาอยู่หากินคือกันครับผม เพิ่นก็มาหาอยู่หากิน เห็นไหมครับป้าได้หลายแล้วนะพอสิบตัวไปก่อน เมื่อกี้ก็เห็นหลายด้วย <laughs> แล้วนี่ขึ้นเลย ครับถือว่าคุ้มค่าดอกเนาะ <laughs> กับบัตรฟังครับบัตรฟังคือว่าคุ้มค่าดอกแต่ว่าไอ้ ที่เมื่อกี้เพิ่นว่าบ่คุ้มก็อาจสิแม่นอยู่ <laughs> เพราะว่าเราได้แผล <laughs> เราได้แผลครับ ว่าจะเบิ่งแพ้นี่แหละครับเราบ่ขึ้นนี่ครับเราบ่ทันขึ้นอยู่นี่ เห็นบาทแรกส่งได้หลายตัวนะก็เลยว่าถ้าเบิ่งก็บ่ขึ้นก็สิกลับก่อนซั่นละ <laughs> เอาพี่น้องก็ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับเนาะการลงแหจับปลา ปลานิ่นก็อาจจะได้เรื่อยๆครับ ได้เรื่อยอยู่ดอก